ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท กับแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำทันใจ สิบสอง เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่ง เอ่อ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ จากธนาคารไทยเครดิต นะครับ รับดอกเบี้ยทันทีณวันที่ฝากนะครับ แต่ต้องฝากเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ สำหรับบุคคลธรรมดานะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยไปคำนวณกันเลย สิทธิประโยชน์บัญชีเงินฝากประจำทันใจ สิบสอง เดือนนะครับ หนึ่ง มอบดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สอง รับดอกเบี้ยทันทีเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชี และมีการหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร สาม เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งแสน บาท และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดา กรณีเงินฝากบางส่วนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดธนาคารจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคาร และหักคืนดอกเบี้ยส่วนที่เกินไป สำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกหรือนำมาฝากเพิ่มหลังจากที่วันเปิดบัญชี หรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเปิดบัญชีครั้งแรก หรือจำนวนเงินฝากต่อและจะคำนวณดอกเบี้ยให้ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ และหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก สามารถถอนเงินฝากส่วนเกินได้ทั้งจำนวน แต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่รับดอกเบี้ยณวันที่ฝาก เงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อ หากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดลงต่ำกว่าเงิน ที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อ ต้องปิดบัญชีเท่านั้น กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก หรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข ของบัญชีเงินฝากประจำทันใจ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคาร ณวันที่ผิดเงื่อนไขหลังหักภาษีณที่จ่ายตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้น สำหรับดอกเบี้ยธนาคารจ่ายเกินไปรวมภาษีหักณที่จ่าย ธนาคารจะหักคืนเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษี หักณที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเอง เมื่อครบระยะเวลาฝาก ลูกค้าต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ หรือประสงค์ ฝาก ประเภทบัญชีเงินฝากอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้ ผู้ฝากจะติดต่อแจ้งความประสงค์ ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากในช่วงหนึ่งเดือนนะครับ ช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคาร และคิดอัตราดอกเบี้ยตามประกาศในขณะนั้น จากยอดเงินคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวัน และหักภาษีณที่จ่ายที่ผู้ฝากติดต่อกับทางสาขาที่เปิดบัญชี แจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ หรือวันที่พ้น ระยะเวลา หนึ่ง เดือน นับตั้งแต่เงินฝากครบกำหนดหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาเปิดบัญชีภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือน นับจากวันที่ฝากครบ วันที่เงินฝากครบกำหนด บัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวน และอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคาร แคมเปญนี้นะครับสามารถเริ่มออมกับธนาคารไทยเครดิตได้นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่านะครับแคมเปญนี้จะสิ้นสุดลงนะครับ หรือจนกว่า คนจะฝากจนเต็มนะครับ เต็ม เต็มที่ประกาศเอาไว้นะครับ ก็จะหยุดนะ เพราะนั้นสามารถที่จะไปฝากเงินได้ที่ธนาคารไทยเครดิตทุกสาขานะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ดอกเบี้ยรับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท รับต่อดอกเบี้ยไปเลยนะครับ ดอกเบี้ยไม่เกิน สองหมื่น บาท ยังไม่ถูกหักภาษีจ่าย สรุปเงินต้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เป็นบวกดอกเบี้ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปครอบครองเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้ตลอดเวลา ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรากลับมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ไทยเครดิตนะครับ เงินฝากประจำทันใจดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ด กันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ จะ ผลัดเปลี่ยนตัวเลขไป ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ